สำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mazda สามนะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและที่เสียงที่สมจริงเดี๋ยวเราไปชมเทคนิคของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการอัปเกรดโดยการเปลี่ยนลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลังแล้วก็ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเรามาดูครับนี่คือโครงสร้างลำโพงเดิมซึ่งมากับเจ้าตัว Mazda สามตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดออกมานะครับตัวโครงสร้างลำโพงเดิมนะครับนะครับในส่วนประตูชุดที่สองอันนี้คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับดูใกล้ๆดูงานติดตั้งมีการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับพร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์จนเป็นที่แพร่หลายณขณะนี้นะครับซึ่งโดยส่วนมากนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็เป้าหมายจะเล่นลำโพงนะครับรุ่นใหญ่ๆนะครับวัตต์สูงๆนะครับแต่ผลลัพธ์หรือผลลบออกมาเนี่ยก็มีปัญหาคือตัว front ไม่สามารถที่จะบันไดเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่ให้ทำงานได้มีคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นสำหรับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกเราเจอเจ้าตัวลำโพง midrange ให้เหมาะกับรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเพื่อได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับนี่คือเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัว tweeter นะครับเห็นไหมหลายท่านอาจจะงงแล้วจะติด tweeter ยังไงนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับใช้กรอบเดิมแต่เรามีการนำแผ่นโลหะทำการพับขึ้นรูปเห็นไหมครับนะครับมาทำการยึดเจ้าตัว tweeter นะครับทุกอย่างจะมีความลงตัวเห็นไหมสังเกตดีๆนะครับเห็นไหมครับนี่คือเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ทางทีมงานนะครับเราประกอบไปแล้วนะครับนะครับทุกอย่างเรียบร้อยเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เราได้เราจะได้มิติและวิธีเสียงที่ชัดเจนนี่คือตำแหน่งที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่วันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเรื่องใช้ sub ที่หลุมยางอะไหล่ของยี่ห้อ Challenger ซึ่งมีไซส์ขนาด สิบเอ็ด นิ้วเห็นไหมครับมีความลงตัวนะครับทำการยึดแน่นหนามาตรฐานในการไวสายนะครับจัดเข้ารูปครับทุกอย่างมีความลงตัวนะครับตัวฝาปิดฝาท้ายตรงยางอะไหล่นะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda สามคันนี้นะครับเห็นไหมทุกขั้นตอนนะครับใส่ใจเลยทุกขั้นตอนนะครับตัวฟิวส์ทำเพจนะครับแล้วทำการยึดแน่นหนาเห็นไหมครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถ Mazda สามคันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับทุกขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับมีผลต่อคุณภาพเสียงเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลังแล้วก็ขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับในรถ Mazda สามคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ ฟังนะครับมีความเพลิดเพลินนะครับ ฟังนะครับได้อารมณ์นะครับ ได้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลการทำงานของเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับทำงานความถี่ต่อเนื่องกับเจ้าตัว SubWoofer นะครับ ฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda สามคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Mazda สามนะครับ อยากจะฟังเพลงแนวสนุกสนุกนะครับ ได้กลางแหลมที่โปร่งใสเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ ได้ soundstage บนแดชบอร์ดนะครับ เป็นเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ก็เชิญได้นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda สามคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ